พี่น้อง มากินเครื่องบิน
<laughs>
ตั๊กแตนทอด <coughs> ขอบคุณเจ๊เขียว มาดามจากบ้านนาบง
ไอ้พวกไปตอกว่าแต่ว่ามันเน่าก็เลยว่าจะเป็นมันบ่รู้จัก
อืม
ล้างไปแล้วล้างล้างน้ำอันกินมันออกอะมันคือมันมันเกลี้ยงมันอาจจะตู้เย็น
อืม แซ่บตลอดข้อยก็ว่ามันมันบูดมันเน่าเนาะ ของอิหยังก็เหม็นแท้ข้อยว่า
<laughs>
ข้อยก็บ่ได้สั่งอิหยังมา
อืม
แต่ว่าเขาห่อดีดี ขอบคุณผู้ไปไต่เด้ออืมแซ่บหลายแซ่บแซ่บ
อีเขียวเบิ่งบ่
อืม อืม
แค่เขียวมันบ่ได้เน่าดอกว่าติข้อยบ่รู้จักว่าติ
อืมเขาบ่รู้จักเขาว่ามันเน่าที่แรก แซ่บเด้อ
มันหมักมาพอดีบ่
หืม
มันออกอันนั้นกินแบบว่าหมัก
อืม
บ่บ่บ่
พอดี
พี่น้อง
มันก็ซ้ำเขาดอกมันบ่มี
บ้านหมู่เจ้ามีกินบ่นี่คอมเมนต์มาดูแซ่บแต่เด้เนี่ยอืม <coughs> ตั๊กแตนแซ่บหลายอืมอืมนัวนัวนัวใส่ผงชูรสหลายกว่านี้สิวะครับ
บ่ได้ใส่ผงชูรสใส่เม็ด
เนาะขอบคุณไอ้หนิงเด้อผู้บัดใต้แม่นว่าผัวเราซื้อหนิงบ่ได้แม่ <laughs> นี่หลงคน <laughs> แซ่บแซ่บแซ่บหลายมาเด้อพี่น้องอืมอือตัวนี้บ่ตายโดนออกจากปากก่อนอืมอืมใครพร้อมเนอะ
มันไข่นั่นแหละ
อืมฮะตั้งแต่เนี่ยไปบอกไปบอกปลาหมอข้างดำมาอย่าไปอีสานเด้อทำไมมึงตายแทง <laughs>